ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียน รู้เกี่ยวกับเรื่องพริกนะคะ รสชาติของพริกเด็กๆเคยสัมผัสไหมคะ ใครเคยทานบ้าง พริกเป็นยังไงคะ มีรสชาติเป็นไง รสเผ็ดนะคะ เราได้เรียนรู้รสหวาน รสเค็ม รสเปรี้ยวไปนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องรสเผ็ด นะคะ โดยตรงเลยนะคะ รสเผ็ดก็ได้แก่พริกต่างๆ วันนี้คุณครูมีพริกมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่าอันนี้สี สวยนะคะ สีสวยน่ารับประทาน นะคะ เราเรียกว่าพริกเหลืองนะคะ พริกเหลือง มีเม็ดเป็นไงคะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก ตรงนี้เราเรียกว่า ก้านพริกนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า เม็ดพริก ข้างในก็จะมี ไงคะ มีเมล็ดนะคะแต่คุณครูจะแกะให้เด็กๆดู นะคะ ข้างในก็จะมี เมล็ดเยอะแยะมากมาย เมล็ดเหล่านี้นะคะก็จะเผ็ดมากเลยนะคะ อันนี้คือพริกเหลือง นะคะ ต่อไป อันนี้ตรงกันข้ามเลยเม็ดเล็กนะคะ แต่จะรสเผ็ดยิ่งกว่าพริกเหลืองอีกเราเรียกว่า พริกขี้หนู พริกขี้หนู ข้างในก็ เป็นยังไงคะเดี๋ยวจะให้ดู มันเล็กมีเมล็ดเล็กๆค่ะ เล็กๆแต่จะเผ็ดมากเวลาเรารับประทานนะคะ อันนี้คือพริกขี้หนู พริกเหลือง อันนี้เป็นพริกขี้หนูเหมือนกันแต่พันเม็ดใหญ่ นะคะพันเม็ด เมล็ดใหญ่ อ่าเวลามันสุกนะคะ เวลาสุกหรือมันแก่จัดมันก็จะมีสีแดง จากสีเขียวมันก็จะกลายเป็นสีแดง พริกขี้หนูก็เช่นกันนะคะอันนี้คือพริก แล้วก็ คุณครูไม่ให้ ไม่ได้ให้เด็กๆชิมนะคะ อ่าเอาว่าเป็นที่รู้กันนะคะว่ามันจะรสชาติพริกให้ รสชาติเผ็ดค่ะ ทบทวนอีกทีนะคะอันนี้คือพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ พริก เหลืองค่ะ พริกเหลือง พริกขี้หนู เม็ดเล็ก ค่ะ คุณครู ไม่เน้นให้เด็กสัมผัสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะมีรสเผ็ดแล้วก็ร้อนนะคะ เมื่อเด็กๆจับเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องรีบไปล้างมือนะคะ เรียนรู้ห่างๆได้แค่นั้นนะคะ ให้คุณแม่ถามคุณแม่นะคะ ว่าในครัวเรามีพริกอะไรบ้าง ไปลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ